ใครเขาไปเอาไอ้นั่นลุงก่อน
เอาวางไว้ก่อนก็ได้
เอาตรงกลาง
เอาโทรศัพท์ไปกับพี่นายก่อนนะ
เออเดี๋ยวเรา จอดรถก่อน
เดี๋ยวเรา จะไปช่วยขนกันขนของลงนะฮะ ต้องงานนี้ต้องได้อาศัยช่วยกันนะครับในกลางเต็นท์นะครับ อย่าบอกใครเชียวนะฮะงานนี้
เป็นลุงทำลุงพล
เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันกางเต็นท์นะพี่น้องเอ๋ย นะฝากเบิ้งไผ่หน่อยด้วยพี่น้อง
ไปเอาเต็นท์ลงก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
โอเคครับผมโอเคครับฝากกันนะครับฝากกันเลย ฝากกันเลยไปไปเพื่อน เด้อเห็นปะ ฝากกันเลยเด้อ เออฝากกันน้ำเลยเด้อ โอ้ใจลาย
ให้ไป ยกเป็นนะคะน้อง ก็แม่ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มแฟมิลี่นะคะตอนนี้เต็นท์ก็มาแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอ็มแฟมิลี่ฝากครอบครัวเสือบ้าง น้องช่างโปรดทำในคลิปกันด้วยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
แต่เป็นโลเลยเนี่ย แต่ไม่พอ ไปชุดประหยัดแบตมันปิดไว้มันปิดระบบไว้ เอาเอสเข้าไปเลย นี่ไปชาร์จในรถ มันหมดมันชาร์จไม่ทัน
โอ้เอาสามวิสามวิกดหยุดเลย
เอาแยกเอาแยกเอาแยก
กางเต็นท์นะคะขอสัก สามคลิปนะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี กางเต็นท์ครับ ครับ ดูภาพเอานะครับ
ขาดีกว่าข้างล่าง เจ้าของยกมา แกนฝากเตือนนี่นะแป๊บเดียว เริ่มแล้วนะคะ เป็นหลังแรก
เป็นแบบห้องเป็นแบบที่ห้องกลางเมื่อนั้นตัวนี้ไหม เป็นแบบ
ก็ร่วมแรงแข่งขันและร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต้องรีบแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวรถตู้ก็จะมาแล้วนะคะ ลงหลังแรกนะคะใกล้จะเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว หลังแรกเหลือใส่ผ้าใบนะคะ
มาเจ้าของมากำลัง แง้มเดินไป มาเข้าไปอะไรเนาะ เพื่อบอกจะบอกมันอยู่เลยเดียวมันบอก
การอัปเดตสถานการณ์นะคะอย่างต่อเนื่องนะที่จำปา ดูกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอฟ ซีอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ภาพบรรยายเนาะ เดี๋ยวไปซอย
ค่ะ
เขาเอามา
อันนี้นะ
เอาโลโก้มันเอาโลโก้มันอ่ะ
เสร็จต่อเนื่องนะคะ ดึงผ้าใบแล้ว มัดเลยนะคะมัด
ยกขึ้นก้อนค่อยมัดครับ เอาเตรียมขาเตรียมขาเตรียมขาใส่ก่อน
ขาขา แล้วก็บอกให้ยกก่อน ย้อนมา อ่าคนละคนคนละคน
เอาพี่แอนเอา
คนกลางคนละคนเอา
พี่แอนถือเสา
เอาไป
โอ้ผมจะยก เอาเด้อ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปลงมาก่อน
ยกสูงโอ้ย
มาก่อนนิดนึง
ไวมากไวมาก
โอ้ยมัดอันตายไปแล้ว
ตาย ไปเนี่ยตายก็ต้องส่งคืน
บ่ต้องแก้ละงานเลย
ไม่
โอ้บ่ต้องแก้ละงานเลย
อ๋อไม่ไม่ต้องส่งคืนใช่ไหมเอาเลย
เออ แก่ถึงน้องไม้กันแก่
ขาจะฝังดู เหมือนเราขา
ตั้งก่อนก่อน
พร้อมยกขานะพี่น้อง
ขาขา
อ้าว
เอา
โอ้ยขาขา
เอาไป
ขาขาเลยนะคะ
เอ้ยไปเอาขา เอาขา
หนึ่งสอง
โอเค
มันดึงมาได้ ก้าวมันดึงมาได้มันบ่
ยังไม่ได้มัดเชือกนะคะยังไม่ได้มัดเชือก
เอาก็สิดึงเดี๋ยวก็สิดึงได้ถ้าคุณมัดแล้วถ้าคุณมัดขึ้นแบบ เดี๋ยวไปเอาเข้าลงคุณมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมัดฟังอีกรอบหนึง
ขออนุญาตลงคลิปนะคะ พบกันใหม่เนาะนะคะ
เอาไปสูงสูง
เอามา
ก่อน
มีความสุขใจดีนะคะ
เอายกยกยกหนึ่งสอง
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
ยกขึ้นแล้วนะคะยกขึ้นแล้ว ซึกชักเรียบร้อยนะคะ ส่วนสี
เอาดึงลงมาบัดเลยเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรามีร่มแล้วทุกคน
เร็วมากๆทำการกางเต็นท์นะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
เก้าอี้พร้อมนะ ยายเก้าอี้พี่น้องมาที่นี่
ตัวรักดึงลงมา
เอฟซีคะตัวนี้มันคือมันคือขดๆมาเนี่ย
ดึงหัวมุมตัวมันนะ เออดึงหัวมุมอย่างเงี้ยครับ โอ้ ใช่เพราะเป็นนักก็ความเป็น
ประโยชน์นะแม่ โอ้หนา เจ้าจะเอาข้อกระเพาะมั้ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เต็นท์นะคะหลังแรกเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออนั่นแหละ
นะ ไม่มืดมืดบอก เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวปรับ
เอาละเอาละ
โอเค
ต้องแกนไป
ขาวไปป่ะ
สองนะคะ
เดี๋ยวเต้นที่สองไอ้ทีเต้นแรกก็โอเคแล้วนะครับ
นะคะ
ลุยเต้นที่สองต่อนะครับ
เปิดคลิป
คนละเสาอีกเสาเด้ออีกเสาเด้อ
แป๊บแป๊บ
เอาไปใช้
โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอ้โห
คะฝากช่องโฆษณาฝากกด้วยนะคะ
เหมือนเบามากเลย
สวัสดีค่ะ
ทำไมเหมือนนุ่นจังเลย
นุ่นจังเลย
เหมือนมันเบามาก
มันมันไม่ได้เบาเด้พี่น้อง
เหมือนยกเด็กเลยอ่ะเหมือนยกนุ่นเลยอ่ะ
แบบเออ ใช่ไหม
แล้วตอนไปยกสองคนทำไมไม่บอกหน่อย
นวด
ฮะ โอ้ยเอว
นวดนวด
เอว ยายฮันนี่ โอ้ โอ้ มีแห้งแล้วยกแห้งแล้ว
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ มาดูเต็นท์ที่สองนะกำลังจะทำการกางแล้วนะฮะ